หัวข้อ ห้าจุดสอง นะครับ มาตรฐานกับการวางแผนโครงการ เราจะมาดูกันว่ามาตรฐานจะมีส่วนช่วยในการวางแผนโครงการหรือสิ่งที่เรียกว่าการทำ Project Planning ได้อย่างไร ประโยชน์ของมันอยู่ที่ไหนอย่างไร และมาตรฐานจะเข้าไปสร้างความร่วมมือในการวางแผนโครงการได้อย่างไรนะครับ ในกระบวนการการวางแผนโครงการ Project Management Process เนี่ย สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญเนี่ย เราจะมีกระบวนการหลาย ๆ กระบวนการที่สอดรับ แล้วก็ดำเนินการไล่ๆไป ทางอาจารย์จะขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่ากระบวนการแต่ละกระบวนการสร้างประโยชน์ยังไงได้บ้าง ข้อแรก Project Proposal กระบวนการขั้นตอนนี้จะเป็นการ set up หรือวางแผนว่ามาตรโครงการจะดำเนินการได้ลักษณะไหนอย่างไรบ้าง โครงการจะมีวัตถุประสงค์อย่างไร โครงการจะต้องการให้เกิดผลิตภัณฑ์หรือชิ้นงานอะไรบ้าง และชิ้นงานชิ้นงานเหล่านั้นจะช่วยสร้างในแง่ของการที่จะดำเนินการเอาไปใช้ในแต่ละส่วนได้ยังไงนะครับ พอเราทราบแล้วว่าวัตถุประสงค์ของโครงการเป็นอย่างไร ตอนต่อมาก็คือเรื่องของการวางแผนที่เรียกว่า Project Planning Project Planning คือการวาง Resource การวาง Schedule ต่างๆ การวางทรัพยากรต่างๆ ที่ใช้จำเป็นในการที่จะพัฒนาโครงการให้แล้วเสร็จ โดยคำนึงถึง ลักษณะการดำเนินการที่แท้จริง โดยคำนึงถึงบุคลากรต่างๆ ที่เข้ามาร่วมงาน และคำนึงถึงความเสี่ยงในการดำเนินการต่างๆ ด้วย เพราะฉะนั้นการวางแผนโครงการจึงเป็นการเริ่มโครงการที่ยังมีประสิทธิภาพนะครับ เมื่อโครงการดำเนินการไปตามแผนแล้ว สิ่งที่ดำเนินการเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการติดตามความคืบหน้าของโครงการ โครงการที่ดีไม่ควรที่จะเริ่มแค่เรื่องของการวางแผนและจบเรื่องของการปิดโครงการ แต่ต้องมีการติดตามว่าในการดำเนินการแต่ละส่วนเนี่ยมีความคืบหน้าไปอย่างไร การวางแผนที่วางไว้แต่ละเส้นเนี่ยมีการดำเนินการผลตามแผนที่ได้ต้องการไว้หรือไม่ และผลที่เกิดขึ้นตรงหรือไม่ตรงตามแผนที่วางไว้ มีความคืบหน้าเป็นระดับไหนอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเมื่อพบว่างานไม่เป็นไปตามเป้าจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของ change หรือสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลง เราวางกระบวนการในการจัดการการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร issue ต่างๆ หรือประเด็นปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโครงการ เราสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างไรบ้างนะครับ ไล่กระบวนการต่างๆ เหล่านี้ การ change เป็นสิ่งที่เป็นปกติของโครงการต่างๆ โดยเฉพาะโครงการซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำ Project Closure ได้ หรือจะเป็นนำสู่ของการ Maintenance ได้ กระบวนการ change จะเป็นกระบวนการที่จะผลักดันให้เกิดการปิดโครงการและ การ Maintenance หรือบำรุงรักษาโปรแกรมที่เป็นระบบนะครับกระนั้นในการบริหารโครงการกระบวนการจะต้องมีเรื่องของการทำ Project Communication และ Quality Control สอดรับประกอบกันไประหว่างการเดินในแง่ของการบริหารโครงการ ทั้งนี้เพราะว่า ผู้บริหารจำเป็นจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการสื่อสารในทีม และคุณภาพในการดำเนินการนะครับ การสื่อสารในทีมจะสร้างให้เกิด team engagement และคุณภาพเหล่านั้นจะทำให้งานผลิตภัณฑ์ออกไปได้เนี่ยอย่างสมบูรณ์ตรงตามความต้องการ ในการวางแผนโครงการจะมี milestone ที่สำคัญ เพื่อที่จะช่วยให้การวางแผนโครงการได้อย่างดี โดยเริ่มต้นที่แรกก็คือเรื่องของการทำ statement of work หรือข้อกำหนดของโครงการที่มีคุณภาพ โครงการที่มีคุณภาพเหล่านี้จะสามารถที่จะระบุได้ว่าสิ่งที่ต้องการในการดำเนินการเนี่ยประกอบไปด้วยแต่ละส่วนอะไรบ้าง และอยากจะได้สิ่งไหนในการดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ ข้อแรกเลยก็คือจะมีการกำหนดตัวชี้วัดและ milestone ของโครงการ เพื่อจะบอกว่าตกลงโครงการนี้จะประสบความสำเร็จด้วยการดำเนินการลักษณะไหน และสิ่งที่เป็น milestone หรือหลักไมล์สำคัญในแต่ละช่วงของโครงการคืออะไร จากนั้นก็ดำเนินการตามแผนโครงการที่ได้วางไว้นะครับ ควบคุมงบประมาณระยะเวลาในการดำเนินการ วิธีการสื่อสารออกแบบกระบวนการคุณภาพนะครับ รายงานความก้าวหน้าในการดำเนินโครงการต่างๆ ว่ามี progress ยังไง การเปลี่ยนแปลงแก้ไขชิ้นงานที่เกิดขึ้น เอกสารคู่มือต่างๆ จะต้องเกินได้อย่างไร การงานกำหนดส่งมอบและปิดโครงการ ทั้งหมดนี้ แปด ประเด็นที่ได้ผมได้พูดมาเนี่ยจะเป็นประเด็นที่มาตรฐานเข้าไปช่วยในการที่จะดำเนินโครงการตามกระบวนการในรูปที่แล้วให้สำเร็จได้ โดยมาตรฐานจะเข้าไปดำเนินการในแต่ละส่วนทั้ง แปด ประเด็นนี้ เพื่อให้เห็นว่าในแต่ละกระบวนการที่ได้ list ไว้ข้างต้นเนี่ยมาตรฐานเข้ามามีส่วนช่วยในการพัฒนาตัวระบบระเบียบต่างๆในการรันโครงการได้ยังไง ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับในการแก้ไขชิ้นงาน มาตรฐานจะเป็นตัวช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเป็นระบบ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะซึ่งหน้าอย่างเดียว จะคำนึงถึงผลกระทบเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นมาต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของกระบวนการต่างๆเหล่านี้มาตรฐานเป็นสิ่งที่จำเป็นยิ่งในการวางแผนโครงการทำอย่างไรจึงจะทำให้โครงการที่ดำเนินการไว้ตั้งใจไว้เนี่ยอยากให้ดำเนินการได้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา มาตรฐานจะเป็น indicator หรือตัวช่วยในการผลักดันให้การวางแผนสามารถวางแผนได้แล้วเสร็จได้ และที่สำคัญเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าแผนที่ได้วางไว้จะประสบความสำเร็จ มาตรฐานจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญครับ เพื่อให้เห็นว่า element หรือองค์ประกอบต่างๆของการวางแผนที่ดีเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างตามกรอบของมาตรฐานนะครับ